Roblox ทีนี้ จะมาแจกรหัสหนึ่งที่ Blox Fruits ก็กาก คือเวลแค่10แต่ว่าใช้ผลสั่น ใช้ผลสั่นเวลแค่10เวลแค่10กว่าใช้ผลสั่น ใครมาดูคลิปนี้ก่อนก็ถือว่าได้ไป แจกรหัส แจก ID ด้วยครับ เดี๋ยวไปดึง อันนี้หรือเปล่าเดี๋ยวเข้าไปดูก่อน มีอยู่4รหัส ใช่อันนี้หรือเปล่าอันนี้อะไร level up ผี รอ อันไหน ต้องเป็นตรงเท้าแน่ๆนี่นะครับ ID นี้เดี๋ยวขอเข้าไปดูก่อนว่า Blox Fruits เวลแค่10ทุกรหัส แต่ว่า อันนี้ ไม่ได้ใช้2รหัสไม่ได้ใช้ผลอะไร มีรหัสเดียว อันนี้ขึ้นอะไรมาเนี่ย โอ้อยู่ดีๆเข้าไม่ได้เฉย โอเคได้แล้ว ไอ้ด้านบนไม่ต้องไปสนใจมัน ก็พอละ Blox Fruits เวลแค่10นะครับ ทุก ID แต่ใช้ผลสั่นมีอยู่ ID หนึ่ง โอ้โห คนโลกสอง คนโลกสองว่ะ เอาว่ะ ไอทีนี้ ใช้ผลระเบิด น่าจะผิดไอดี ไม่ใช่ไอดีนี้ หาไอดีที่ใช้ผลสัตว์ ไอดีใช้ผลสั่น ล็อกเอาท์ รหัสมีอยู่4รหัส รหัสนี้รหัสหลัก เนี่ยรหัสนี้รหัสหลักเลย ใช้รหัสนี้ไป ใช้ผลสัตว์ ไอดีนี้มีเพื่อนอยู่2คน ใช่ ID นี้หรือเปล่าที่ใช้ผลสั่น ถูกไหม ID นี้ที่ใช้ผลสั่น
ทางที่หน้าบ้าน
ที่ใช้ผลสั่นไอดีนี้ นี่แหละ ID นี่แหละใช้ผลสั่น
นั่งกันปะนะ
เวล17ใช้ผลสั่น
คืนนี้คือสิได้นอนแต่เว็นอยู่ดอกเนาะ ข่าวอีแตงโมเศร้าได้เฮ็ดหยัง
เอากินมาดิ เอาไหมลูก ไส้กรอกคนละอันเออเอาไส้กรอกคนละอันเนาะ ของพี่ เออเอาของพี่ของน้อง น้องเบสน้องแอฟเร็วมากินเร็ว ครับเอาไหมลูก เอาไหมน้องแอฟเอาเร็วเอาเร็ว เออเอาคนละอันเนาะกินไปด้วย นะ นั่นพี่ก็กินแล้ว เอานี่นะ
นี่นะครับ ID นี้ ใครได้ไปก็ถือว่าได้ไปเลยนะครับ ID level 10ใช้บทสั่นนะครับที่แจก ถ้าจะเอามาคืนตอนไหนก็เอามาคืนได้เลย ไอดีเมื่อกี้ถ้าจะเอาเป็นถาวรก็ เอาไปได้เลยนะครับ โอเคเข้าไอดีหลักก่อน
เขาอีกแล้วเหรอเมื่อไหร่ทุกคนจะรู้ตัวสักทีนะ
อ่ะ
ไปเลย สวยจริงๆเป็นเจ้าหญิงในนิยายเลยมีความสุขจัง